ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับก็จะเป็นคลิปวิดีโอลุ่งและล่วงหุ้นรายวันประจำวันที่ 4 กรกฎาคมนะครับกลับมาเปิดเดือนกรกฎาเนี่ยถือว่าค่อนข้างดูดีพอสมควรครับจาก 1,480 1,460 เด้งกลับขึ้นมาที่ 1,500 แถมมายืนเหนือ 1,500 เหมือนจะไม่ได้นะสุดท้ายกลับไปยืนได้เฉยเลยเว้ย ก่อนจะไปเริ่มครับเช่นเคยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับสำหรับคนที่กดแล้วเราไปอัปเดตพร้อมกันเลยครับโอ้โหมาร์กก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปอย่างต่อเนื่องอย่างที่บอกไปนะครับก็เป็นช่วงที่แบบเอ้ยถ้ามันยังไม่มีจังหวะที่จะหาตัวไหนเพิ่มเนาะก็แค่วางแผนตัวเดิมนะครับใครที่แบบไม่ได้ดูก็ลองกลับไปดูคลิปเดิมได้เดี๋ยวเรามีอัปเดตกันแน่นอนว่าคลิป หุ้นแต่ละตัวก่อนหน้านี้ที่เราอัปเดตไปเป็นยังไงนะครับ ทุกครั้งครับเราต้องมีการอัปเดตข่าวสารกันสักนิดหนึ่งเนาะว่าเป็นยังไงตัวแรกครับก็จะเป็นตัวQH นะครับลุยเปิดใหม่ เราเห็นแล้วเนาะว่าช่วงนี้นะครับ กลุ่มอสังหาเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีนักเนาะมีหลายตัวราคากลับแบบดิ่งลงไปค่อนข้างเยอะไปดู QH กันนิดนึงว่า QH เนี่ยเป็นยังไง นะครับมันได้ตามไหม Quality House เนี่ย ทรงมันดีไหม ก็ต้องบอกงี้ครับว่าตัว Q House เนี่ย ทรงยังไม่ค่อยนะสำหรับมาร์กนะตัวนี้ยังไม่ค่อยดีแต่ถ้าอยากจะรับนะครับแนะนำให้ลงมาสักประมาณ 2.1 ตรงนี้น่ารับมากๆสำหรับตัว Q House เพราะว่า ในส่วนราคา 2.1 เป็นราคาที่แบบ ตอนช่วงวันปันผลนะก็ย่อไม่แรงมากแถมมี volume มารับในค่อนข้างเยอะในทรงนี้ใครที่จะลองเล่นก็ไปรับในกรอบตรง 2.1 ได้นั่นเองนะครับ โอเค SNNP ลุย product ใหม่เดี๋ยวจะมาอีกแล้วเหรอเพราะว่า product ก่อนหน้านี้ตัวเยลลี่กับตัวน้ำดื่มเนี่ยเพิ่งมานะครับทีนี้มาดูซิว่า SNNP เอาเหรอตัวต่างประเทศ ลุยไม่หยุดเลยใช่ไหมแบบนี้นะครับ ตัว SNNP ครับก็แนวรับนะครับที่มาร์คสนใจนะจะอยู่ในโซน10กว่าบาทแต่ตอนนี้มันแบบขึ้นไปสูงแล้วเพราะว่าในตอนที่มาร์ควางแผนตัวเนี้ยก็คือตอน PEG มันอยู่ที่ประมาณ5เนี่ยมันจะอยู่ที่ราคาประมาณเกือบ20นะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาพอสมควรแต่ สำหรับตัวนี้ครับ demand ในต่างประเทศเนี่ยถือว่าน่าสนใจครับกับการออก product หลายตัวที่ตอบโจทย์ในพวก snack นะครับแล้วก็จะเห็นว่า มี potential ค่อนข้างเยอะ มีความน่าสนใจอยู่ในตัวหุ้น แต่ถามว่าถ้าเทียบกับในสัดส่วนของรายได้นะครับที่ตอบเข้ามาตั้งแต่ Q1 เอ้ยเดี๋ยวเนี่ย Q2 ก็มาอีกเนี่ยให้เพื่อนดูนะ เนี่ยมันเติบโตขึ้นแต่ว่า Q2 เนี่ยจะเห็นว่ามันน่าจะมีการ drop นะครับเท่าที่ได้ยินนะ เขาก็เลยมีการออก product ใหม่เพื่อลุย ดังนั้นเนี่ยแนวรับครับใครสนใจเนาะมาร์คอาจจะไม่ได้ใช้โซน 24 บาทแล้วเพราะว่าโซน 24 บาทเนี่ยเป็นจุดที่ไม่น่าจะรับมากๆนะครับอาจจะมาใช้ในโซน 22 บาทครับเป็นจุดรับถือว่าน่าสนใจ แต่ตัวนี้แนะนำให้เล่นในระยะสั้นนะครับก็มีข่าวมาแบบนี้ก็ลองดูแล้วกันเนาะอาจจะมี volume peak กลับเข้ามาครับ โอเค ไปต่อครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวโรจนะนะครับจีเจรจาพืบ กระแส EV นะครับเดี๋ยวไปดูซิโรจนะเนี่ยเขาก็ทำเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าโรจนะเขาทำอะไรนะครับก็เกี่ยวกับอุตสาหกรรมนั่นเอง ช่วงนี้อุตสาหกรรมนะครับก็จะเห็นว่าตัวอมตะนะครับฟื้นแล้วเนาะแต่ว่าตัวโรจนะเนี่ยยังไม่ฟื้น ถ้าถามมาว่าตัวราคาโรจนะเนี่ยในโซน 5 บาทกว่าๆเนี่ยน่าสนใจไหมก็ตอบได้เลยว่าน่าสนใจครับ เพราะว่าตัวโรจนะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวตอนที่เขาตัดตัว flag ก่อนหน้านี้ถือว่าอยู่ในกรอบที่แบบคิดว่าจะมีการฟื้นนะ สุดท้ายไม่ฟื้นออกเป็นภาพ sideway ครับ แล้วมาก็มองดูว่าโซน 6 บาทจริงๆ ตอนนี้ก็สามารถที่จะรับได้แหละสำหรับตัวโรจนะเนี่ยถือว่าราคาค่อนข้างถูก ถ้าใครที่จะเล่นโรจนะมาแนะนำว่าวันไหนที่มีการ peak ขึ้นนะหมายถึงแบบถ้าเรารับมาแล้วใช่ปะแล้วมีการ peak ขึ้น แนะนำให้ขายออกไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีรอจังหวะการย่อตัวนี้ถือว่าถ้าขึ้นนะเล่นง่ายพอสมควรนะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกครับว่าเจรจาพืบเนี่ยคืออะไรเนาะเพราะเขาบอกว่าเนี่ยลั่นนะครับนิคมเนี่ยลูกค้าสนใจเข้าซื้อที่ดินค่อนข้างเยอะ แต่ว่าตัวที่มาก่อนแล้วคืออมตะนะครับก็ลองไปดูเนาะตัวต่อมา MTC ชำระหนี้ดีเฮ้ยจริงไหมนะครับ MTC เมืองไทยเดี๋ยวนะไปดูซิเป็นยังไงนะครับเมืองไทยแคปิตอล อ่ะ ตัวนี้เขาบอกว่ามีการชำระหนี้ดีออกไปใช่ไหมครับก็คือหนี้ดีก็คือการชำระหนี้ในสัดส่วนของบริษัทที่ต้องชำระจ่ายนั่นเองก็คือไม่ใช่ตัวหนี้ของลูกหนี้นะครับแต่ว่าเป็นหนี้ที่เขาจะต้องจ่าย ในการลงทุนต่างๆนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะมีการลดอัตราพวกดอกเบี้ยนะครับที่จะต้องเสียไปในงบการเงินที่จะต้องออกมานั่นเอง ดังนั้นเนี่ยการชำระหนี้ออกไปเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีของบริษัทไหมเป็นสิ่งที่ดีครับมันมองเห็นว่าบริษัทเนี่ยมีกำลังนะครับในการที่จะชำระหนี้ไม่ตกค้างเนาะเราเห็นหุ้นหลายตัวก่อนหน้านี้ ทำการแบบโอ้พักชำระหนี้บ้างเลื่อนชำระหนี้บ้างจนสุดท้ายงบการเงินเละเป็นโจ๊กเลยเนาะ ตัวนี้ครับในมุมของมานะมามองว่า ตัวพวก ประกันต่างๆเนี่ยมันก็ยังถือว่าทรงตัวของมันได้แต่สิ่งที่คนเอาไปแบบ วิเคราะห์แล้วก็คาดการณ์ก็คืออัตราดอกเบี้ยนะครับที่ยังมีการประกาศสูงขึ้นถึงแม้เนาะทางสหรัฐจะมีการประกาศคงตัวเนาะแต่กนง.ของประเทศไทยอ่ะก็ยังมีการประกาศขึ้นต่อนะไม่ได้บอกว่าหยุดนะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องลองไปดูครับว่าเราเนี่ยรับความเสี่ยง ในข้อตรงนี้ได้แค่ไหนถ้าเรารับได้เนี่ยก็ลุยต่อได้ถ้าถามถึงแนวรับนะครับถ้ากรอบเนี้ยถือว่า มีโอกาสที่จะเบรกในระยะสั้นๆนะแนวรับ38 บาทตรงนี้น่าสนใจครับ Stop Loss ใช้36ปัดหลุดคัดทิ้งจบแบบนี้ค่อนข้างง่าย ประกาศออกมาในช่วงประมาณเดือนสิงหาต้นเดือนก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับ อ่ะไปต่อ ตัวต่อมานะครับก็จะมีนี่ก็คือตัว NIM นะครับเขามีการดันกำไรพวกหุ้นแบงก์ใหญ่เนาะช่วงนี้ก็จะเห็นว่ามีการดันพวกกลุ่มแบงก์ค่อนข้างเยอะเพราะว่ากลุ่มแบงก์เนี่ยมีการให้ดอกเบี้ยเป็นยังไงกันบ้างไหนคอมเมนต์มาหน่อยใครที่ได้ดอกเบี้ยโอ้โหเรียกว่าหลักสิบนะครับเกือบไปถึง100เนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยมากบางคนเปิดมาโอ้โหหลักสตางค์เนี่ยเรียกว่าเจ็บจี๊ด เนาะเขาก็มีการดันกำไรในกลุ่มแบงค์นะถ้าถามมาว่ากลุ่มแบงค์ตัวไหนน่าสนใจ นะ moment ตอนนี้นะก็จะเป็นตัวทิสโก้นะครับเพราะว่าทิสโก้เนี่ยมีการประกาศในสัดส่วนกำไรเนี่ยมันคาดการณ์ว่าติดลบนะแต่ในการติดลบของตัวทิสโก้อะมามองว่าเป็นตัวที่เช่าซื้อถือว่าน่าสนใจครับดังนั้นเนี่ยกลุ่มนี้จะมี2ตัวมีทิสโก้กับ KTB นะครับ2ตัวนี้ที่น่าสนใจ KTB เนี่ยเขาได้รับอานิสงส์เดี๋ยวรัฐบาลประกาศเนี่ยน่าจะได้ในส่วนตรงนี้ นะครับก็ลองดูแล้วกันเนาะ ต่อมาครับก็จะมีในส่วนของ ตัว Big EV เนาะของจีนเนี่ยเขามีการเจาะลงทุนคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าธุรกิจเลสซิ่งนะในกลุ่มของ พวก EV เนี่ยมันมาอยู่แล้วแหละแต่ว่าถามว่ามันจะมาแบบบูมบามซัมเบ้เลยไหมเนี่ยก็ไม่รู้ต้องรอดูไปก่อนเนาะ ตัวถัดมานะครับก็ ETE ที่จ่อ book ยอดขาย40ล้านปากเป้านะครับกำไรโอ้10เมกะวัตต์ พูดเลยนะว่า10เมกะวัตต์เนี่ยจากปัจจุบัน17ขึ้นเป็น27ใช่ไหม เขาบอกว่าเขาจะคว้าพอร์ต 20% เนาะเดี๋ยวเราไปดูหุ้น ETE เนี่ยเป็นยังไงโอ้ลักษณะของ ETE นี้เรียกว่าจมดิ่งนะครับเพราะว่ากลุ่มโรงไฟฟ้าตอนนี้เรียกว่าโอ้โหซูบเนาะ volume ไม่มีเนี่ยตัวนี้ volume ไม่มีถ้าเป็นแบบนี้มาจะไม่เล่นเลยเพราะว่ามันต่ำบาทไปแล้วแต่ถามว่าใครที่ชอบนะครับหุ้นเสียวๆก็ลองดูได้นะขึ้นสัก 2-3 แบบ stop ขึ้นไปเนี่ยก็กำไรได้ค่อนข้างเยอะนะ อ่ะมีตัวไหนอีก TM นะครับ เนี่ย TM เนี่ยเขามุ่งสู่ไอ สังคมผู้สูงวัยนะครับเห็นชัดอันเนี้ยเขาทำมาได้ประมาณเกือบปีแล้วเนาะก็มีการทำเกี่ยวกับพวก เขาเรียกอะไรนะมูลนิธิ ที่เขาเรียกอะไรนะสถาบันของผู้สูงวัยอะไรพวกนี้นะครับก็ลองไปดูได้เนาะเขาก็จะเน้นไปที่ศูนย์พักฟื้นตรงนั้น เฮ้ยสำหรับตัว TM เนี่ยไอจุดที่มาร์ควงไว้เนี่ยเป็นจุดที่สนใจตั้งแต่กรอบนู้นเลย <laughs> กรอบโคตรไกล แล้วก็สนใจนะครับก็มองว่า 2.4 เนี่ยเป็นจุดที่ดีเนาะเพราะว่า 1 คือปันผลไปแล้ว volume ขายมีการเทยับ นะครับแล้วก็มายืนเนาะ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ครับก็รอแค่จังหวะมี big white เข้ามาสักแท่งหนึ่งมี volume เข้าสักนิดนึงตัวนี้ก็น่าสนใจแนวรับถามว่าน่าสนใจที่จุดไหนจุดนี้เลยครับ 2.4 เป็นจุดที่น่าสนใจมากเพราะว่าถ้าหลุด stop loss ลงไปเนี่ยประมาณ 2.3 เราก็ cut ได้ไม่เจ็บหนักแต่ถ้าขึ้นเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะทำกำไรให้กับตัว TM เนี่ยได้ค่อนข้างเยอะก็ลองดูครับน่าสนใจตัวต่อมา ADB นะครับลดต้นทุนนะครับหนุนเนาะใส่เกียร์ขยายฐานต่างแดนเดี๋ยวต้องดูว่า ADB เนี่ยเขาจะขยายธุรกิจของตัวเองออกไปได้ขนาดไหน เนาะADB นะครับไปดูซิเป็นยังไง ฟึบ อ่ะ โอ้โหตัวนี้ก็ยังไม่รับข่าวถ้าลักษณะนี้ครับเพื่อนๆเพื่อนๆทำใจไว้เลยนะถ้าลักษณะนี้ว่ามันมีสิทธิ์ที่จะย่อลงต่ออย่างแน่นอน นะครับถ้าทรงนี้นะมาทรงนี้มีสิทธิ์ที่จะย่อลงต่อดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปรออีกกรอบหนึ่งในโซน1บาทตรงจุดก่อนจะถึงแบบเฉียด1บาทตรงนี้น่าสนใจมากสำหรับตัว ADB เพราะในสัดส่วนของ ADB เนี่ยกำไรถ้าเขาบอกว่าเขาจะผลักดันต่างประเทศใช่ไหมมันจะมีตัว ในสัดส่วนกำไรเนี่ยต้องปรับตัวสูงขึ้นเนาะดังนั้น Q2 เรารอดูได้เลยถ้ามีการปรับฟื้นขึ้นมาเป็นบวกได้นะมีสิทธิ์ที่จะ turnaround กลับมาครับสำหรับหุ้นตัว ADB มีตัวไหนอีกนะครับอ๋อตัวนี้ก็จะเป็นพวกหุ้น MAI ใช่ปะ เนี่ยก็จะมีเกี่ยวจ่อเข้า AI โอ้ช่วงนี้จะเห็นว่าพวกหุ้น IPO เนี่ยโอ้โหหลายตัวเนี่ยเรียกว่าเจ็บจัดหนักจัดเต็มนะครับตะลุยแบบโหดเกินอ่ะหุ้นข่าวก็ประมาณนี้ นะครับคราวนี้เราไปอัปเดตในส่วนของเซตกันบ้างนะครับ ภาพของเซตเนาะเดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นยังไงภาพของเซตวันนี้นะครับก็บวกไปที่ 8.4 เนาะ stop ไม่ใช่ stop loss ก็ถือว่าล่วงลงมาต่ำกว่า 5,500 แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปได้อย่างรวดเร็วครับมูลค่าการซื้อขายวันนี้ถือว่าเริ่มทรงตัวได้ดีนะ 40,000 ล้านสถาบันบวกมาที่ 2,000 เนาะที่เหลือเนี่ยติดลบหมดเลยนะครับก็ สิ่งหนึ่งที่ม้าชอบเนี่ยก็คือต่างชาติติดลบ แต่เป็นการติดลบที่มี volume ซะหน่อยไม่ใช่ติดลบแล้วไม่มีอะไรเลยนะครับพอติดลบแบบมี volume แบบนี้ก็ถือว่าน่าสนใจน่าจะมีการฟื้นในระยะสั้นในสัปดาห์นี้ดังนั้นเนี่ยใครที่จะเก็งกำไรก็เตรียมวางแผนได้เลยครับ ภาพมาดูในส่วนของกราฟกันบ้างนะภาพของกราฟครับถือว่ายืนทรงได้ดีแต่น่าจะลงต่อ <laughs> นะครับมาว่าน่าจะลงต่อเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งคือ ในตัวทิศทางของเศรษฐกิจยังไม่ได้กลับมาดีนะต้องบอกอย่างนี้ว่ายังไม่ได้กลับมาดีแต่มันมีเกี่ยวกับเรื่องประธานใช่ไหมประธานสภาอันนี้ก็ได้คุณนอมาแล้วนะครับก็แล้วก็มีก้าวไกลเป็นรองระดับ2นะครับแล้วก็มีพรรคเพื่อไทยเป็นระดับ3อันเนี้ยหนึ่งคือมันเป็นสัญญาณที่ดีครับว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีการจัดตั้งได้แต่ในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็ มันจะไปติดชะงักหรือเปล่า ตามที่แบบนักวิเคราะห์หลายๆคนคาดการณ์ก็คือเรื่องสวนะครับที่จะโหวตเลือกนายก ตรงนี้แหละมันก็ยังทำให้นักลงทุนเนี่ยเขากังวลเนาะดังนั้นมันมีสิทธิ์ที่จะย่อต่อ แต่เมื่อไหร่ที่ ข่าวไอ้ตัวเนี้ยมันตอบสนองได้ดีนะมันจะกลับขึ้นมาแบบ โคตรแรงนะครับเพื่อนๆก็เตรียมเงินกำเงินไว้เลย ตอนนี้มาร์กก็พยายาม เก็บ cash flow ตัวไหนที่แบบ cut ไปใช่ไหมเราก็ยังไม่ซื้ออะไร เราก็เก็บ cash flow ไว้ก่อน เนาะก็ถือว่าน่าสนใจครับอ่ะคราวนี้เราไปดูหุ้นของเรากันบ้าง ตัวแรกครับก็จะเป็นตัว GLORY ตัว GLORY เนี่ยมาบอกไปแล้วเนาะแนวรับ 3.4 เก็บไว้เถอะนะครับแล้วก็ได้ขายจริงด้วยนะครับมาขายไป 3.5 ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับทำกำไรได้อยู่สม่ำเสมอแหละสำหรับตัว GLORY อ่ะถามว่ามันจะลงมาถึง 3.4 ได้ไหมก็ตอบได้เลยว่ามีสิทธิ์แต่มาร์กว่า 3.2 น่าสนใจมากกว่า ดังนั้นเนี่ยรอดูที่ 3.2 ดีกว่าครับ ไปต่อตัว AP นะครับแนวรับ 11.2 บอกไปแล้วเนาะ stop loss ก็ 10.4 10.2 ส่วนแนวต้านมองไว้ที่ 12 บาทสำหรับตัว AP น่าจะได้ไม่ยากครับ ดูทรงและน่าจะได้ขายแล้วแหละ GFPT ครับแนวรับ 12 บาทนะ ใครมาก็ไปด้วยกันนะ GFPT เตรียมขายเลย 13.3 ครับ ถือว่า อย่างที่มาบอกไปเนาะว่าหุ้นหลายตัวที่เราทำการบ้านกันมา เราเตรียมทำกำไรได้สำหรับพวกนี้ ใครที่ตามมายกมือหน่อย แต่ถ้าใครที่ยังตามไม่ทัน เดี๋ยวเราก็ค่อยๆ หาตัวใหม่ ติดตามช่องไปเรื่อยๆนะครับ จะรู้วิธีการเล่นของมาร์กว่ามาร์กเล่นยังไงนะครับ ถือว่าน่าสนใจน่าจะได้ขายด้วย แต่มันเป็น invert hammer ก็ระวังระวังนิดนึงนะครับ ตัวต่อไปตัว TPIPP นะครับตัว TIPP เนี่ยตอนนี้แนวรับ 3.28 เพื่อนๆที่ถืออยู่ไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพื่อนๆทำใจชิวๆนั่งแบบชิวๆเลยมาบอกเลยนั่งแบบชิวๆรออย่างเดียวคือรอ volume เข้าสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ใครที่แบบยังวางแผนเนี่ยก็ยังสามารถที่จะถือได้นะ ยังสามารถที่จะเล่นได้ตัวนี้นะครับ น่าจะทำกำไรได้ไม่ยากเลย ไปต่อตัว AH นะครับ ตัว AH เนี่ยเดี๋ยวมาร์กอาจจะขอออกไปก่อนเพราะอะไร เพราะว่าตัว AH เนี่ยแนวต้าน 35.7 เนี่ยมันใกล้ไปแล้วสำหรับมาร์กนะครับ ก็คิดว่ามันมีสิทธิ์ที่จะไปต่อแหละ แต่ สำหรับตัวพวก หุ้นรถยนต์นะครับมาร์กก็อาจจะขอแบบเอาเข้าเอาออกมาเล่นตาม Story Play เนาะก็ขอปัดไปก่อนนะครับสำหรับตัวนี้นะ โอเค ไปต่อตัวอมตะครับ ก็แนวรับ 21 นี่อย่างที่มาบอกก็เหมือนทรงโรจนะที่บอกไปก่อนหน้านี้เนาะก็ลักษณะของอมตะเนี่ยถือว่าชูดได้ดีครับ แนวต้าน 23 ตอนนี้ยังไม่ออกเพราะว่ารอขาย ซื้อ 21 ขาย 23 ก็ คำนวณกำไรแบบให้เห็นเนาะประมาณ 6% กว่าๆนะครับที่ได้ก็ถือว่าอยู่ในกรอบที่ดี ถ้าเราเทียบจากหลายๆตัวก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนาะก็ใครที่ไม่ทันนะครับ ก็อาจจะต้องรอสำหรับตัวอมตะเดี๋ยวมีจังหวะให้ได้เข้าซื้อแน่นอนครับ ตัวต่อมาโพเอ็นครับ แนวรับให้ไว้ที่เท่าไหร่ 4.28 นี่ใครที่มองเห็นนะครับกรอบนี้ 4.28 ครับ ก็เป็นจุดที่ น่ารับมากๆสำหรับตัว POEN เพราะว่าอะไรเพราะว่าเทคโนโลยีมันก็ยังใช้ได้นะครับสำหรับตัวพวกไม่ว่าจะเป็น Data Sharing นะครับหรือว่าจะเป็นตัว AI Processing นะครับที่เขาทำเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับสำหรับตัว POEN แต่กลุ่ม Tech มันจะพูดว่ากลุ่ม Tech ดีไหมมันไม่เชิงกลุ่ม Tech แต่ว่ามันเป็น Service Development นะครับก็คือพวกที่ทำซอฟต์แวร์ ทำเกี่ยวกับบริหารและจัดการ Data พวกนี้มันก็ยังอยู่ในวง วัฏจักรของมันอยู่เนาะก็ยังสามารถที่จะเล่นได้อยู่ในกรอบนี้นั่นเองนะครับ ตัวต่อมามีนาทรานสปอร์ตครับตัวนี้แนวรับอยู่ที่ 1.76 นะก็ลงมาเกือบถึงก็ยังไม่ได้รับ Stop Loss นะครับให้ไว้ที่ 1.66 แนวต้าน 2 บาทครับก็ยังเล่นได้สำหรับตัวมีนา ตัวต่อมา XO นะครับจริงๆ XO เนี่ย แนวรับนะครับที่ให้ไว้นะครับก็อยู่โซน 20 บาท เนาะส่วนแนวต้านเนี่ยอาจจะแบบมองไปไกลเลยนะ XO เพราะว่า XO เนี่ยน่าจะฟื้นแล้วแหละศรีราชานะมาว่าน่าจะฟื้นแล้ว ใครที่แบบรับไม่ทันก่อนหน้านี้นะครับมาก็เป็นหนึ่งในนั้นนะอยากให้ยกแนวรับขึ้นมาตรงนี้ครับ ยกมาตรงนี้ปุ๊บ มาตรงกรอบนี้เลย เดี๋ยวขอขยับมันขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะครับส่งมาไว้ด้านหน้าเลย แนวรับ22 บาท 22.6 stop loss 20 แนวต้าน 26 ครับก็ยังเล่นได้นะสำหรับตัวซอสนะครับก็ลองดูเนาะสำหรับตัว XO ครับ ตัวต่อมาตัว Aura นะครับตัวนี้เพิ่งมาติดเลยจริงๆสำหรับตัว Aura เนี่ยก็ ราคาทองช่วงนี้เรียกว่า นิ่งๆนะครับไม่ได้อะไรมากเนาะมีแต่ราคาน้ำมันแหละที่สวิง ตัวนี้แนวรับนะครับ15 บาทนะ stop loss 14.3 แนวต้าน 17 มีหลายคนถามมานะว่าตัวออร่าเนี่ยเริ่มรับได้หรือยังเนี่ยม้ามองว่าจริงๆเนี่ยทยอยเริ่มรับได้แล้วนะอยู่ในกรอบเนี้ยทยอยเริ่มรับได้แล้วเพราะว่าตัวนี้ครับเขาทำธุรกิจเราเห็นอยู่แล้วว่าคืออะไรเนาะอยู่อย่างเดียวคือรอให้แบบ มันมีจังหวะที่ทองแบบมีคนแบบเข้ามาซื้อขายเก็งกำไรอะไรกันเงี้ยค่อนข้างเยอะเมื่อราคาทองปรับสูงขึ้นตัวนี้จะได้กำไรเนาะดังนั้นเนี่ยต้องติดตามดูเรื่อยๆหรือใครที่ชอบตัวกองทุนทองอะไรอย่างนี้ก็ไปดูพวกKTS พวกอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับที่เขาเป็นกองทุนออมทองก็สามารถซื้อขายได้เหมือนกันนะ โอเคตัวต่อมาโอลิจริงๆตัวโอลิเนี่ยทรงยังไม่ดีแต่ถามว่าทำไมเอามาแนะนำนะก็ต้องตอบอย่างนี้ครับว่า volume 10 ล้านใครจะไม่อยากสนใจแล้วก็ลองดูนะครับสำหรับตัวโอลิแนวรับ 10.2 ครับ stop loss ใช้ระยะสั้นเลยนะ 9.95 ส่วนแนวต้าน 11.4 ถ้าใครที่จะถือต่อเมื่อทะลุ 11 สามารถทำได้นะครับสำหรับตัวโอลิ เนาะวันนี้ก็โหเรียกว่า มีหุ้นเสริมเพิ่มเติมเข้ามาเนาะแต่ตัวที่เรายังทำกำไรเนี่ยมาร์คแนะนำว่าเตรียม take profit ได้เลยนะครับสำหรับกลุ่มนี้ใครที่ยังไม่ทันก็ติดตามกันไปนะครับโอเคประมาณนี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอสามารถติดตามได้หลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook นะครับหรือ YouTube ก็สามารถเข้ามาตามได้ Mark T Channel ทุกช่องทางเลยก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับติชมกันได้ว่าอยากได้รายการแบบไหนทำอะไรเนาะจริงๆอ่ะ คือมีหลายโปรเจกต์ก็อย่างที่บอกแต่ทยอยทำเนาะเพราะทำอยู่คนเดียวนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงในและพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับโชคดีในการเทรดครับ บ๊ายบาย